หวัดดีโย่วันนี้ไปไหนกันฮะ
มาเก๊าครับ
ฮัลโหลวันนี้ไปไหนจ๊ะ
มาเก๊าครับ
กัปตันวันนี้ไปไหน
ไปมาเก๊าครับ มาเก๊าครับผม
เหมือนยังไม่ตื่น
จ๋า
วันนี้ไปไหนจ๊ะ
มาเก๊าครับ
ตื่นก่อนจ้า วันนี้ไปไหนจ๊ะ
มาเก๊าครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลวันนี้ไปไหนเอ่ย
มาเก๊าครับ
สวัสดีครับ
ทุกคนเตรียมเรียกรอยยิ้ม
วันนี้ไปไหนเอ่ย
ไปไหนอะ ไปแฟนมีตที่มาเก๊าวันนี้เราไปแฟนมีตที่มาเก๊าเมื่อกี้ผมกำลังฝันอยู่เลยว่าแบบเราโชว์แล้วอะ คือใจมันอยากไปแล้วอะ
พี่มาร์คนี่มีสวิตช์นะตีมือปุ๊บเขาหลับเลย
อ้าวอีกที
ไปไหนแล้วพี่
มาเก๊า แล้วพวกเรานะครับจะไปเจอทุกคนนะครับที่มาเก๊า
แต่คนนี้ไม่รู้จะยังไง เธอ ไหนแต่ฉันยังคงมีเธอ มองทางไหนเธอไม่เคยจะไปไกล ก็เพียงเธอ ที่รักและไม่ทิ้งไป ยอมให้เธอคนนี้ที่ไม่ดักที่ไม่ดักเย่เย่ก็ไม่ได้เสียที ก็เธอ ที่รักและไม่ทิ้งไป ให้ฉันทั้งวันได้ไหม อยากให้เธอไม่ยิ้มแล้วใจมันแทบช้ำตายทำเธอหัวใจจะวายตายเพื่อเธอก่อน ตา ให้เธอไป อีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอ เธอไม่ใช่ฉัน แล้วจะเป็นใครนะ คนที่ดูคล้ายเธอมองที่ไรฉันก็เจอมันคือฉันใช่ไหม ไม่ต้องถามหรอกรู้ว่าฉันคิดยังไง แต่ถามไปว่าเธอจะรักใคร เธอไม่ใช่ฉัน Love, love, I somebody tonight แต่ที่นั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอรักกัน Love, love ไม่มีวันที่เกิด in you มีแค่เธอ oh you และฉันจะรักเธอไปทุกวัน บอกให้ฉันรัก you เพียงแค่เธอคนนอนที่เพียงมา ฉันลอยลอยให้ฉันได้ทันที ยังไงฉันก็ไม่ได้ไป
เรา คือชินชิล่า และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เชิญทุกท่าน พับกบ พบกับ โชว์มาได้เลยครับ
แม้พรุ่งนี้ยังไม่รู้จะยังไง จะอะไรแต่ฉันยังคงมีเธอ มองทางไหนเธอไม่เคยจะไปไกล แม้พรุ่งนี้ยังไม่รู้จะยังไงเจออะไรแต่ฉันยังคงมีเธอ มองทางไหนเธอไม่เคยจะไปไกลก็เพราะเธอ ที่รักและไม่ทิ้งไป เป็นเธอได้ไหมได้โปรดช่วยเข้ามาเฉลยโจทย์รักให้หน่อย อยากให้เธอเป็นคนไทย ก็ไม่ค่อยเข้าใจคนมีความรักเขาเป็นไง Love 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 ยังไง Love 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 คือเธอหรือเปล่า เธอมันสวยเหลือเกินมองแล้วมันเพลินช่วยยิ้มให้ฉันสักวันได้ไหม ยามเธอยิ้มแล้วใจมันแทบช็อกตายทำใจหัวใจจะไวต่อการที่เธอตก เธอไม่ใช่ฉัน แล้วเธอเป็นใคร คนอยู่ข้างๆเธอมองอะไรเธอก็เจอ มันคือฉันใช่ไหม ไม่ต้องถามก็รู้ว่าฉันคิดยังไง แต่เธอไม่ว่าเธอจะรักใคร เธอไม่ใช่ฉัน Love love I need somebody to love มาข้างในต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอรักกันรัก love ไม่ว่าจะโปรดเอ็นดูมีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไปทุกวัน ต้องเป็นจังไรรักคุณก็แค่ทุกครั้งตอนที่เธอยิ้มมา ใช้เวลาและลอยจะได้เป็นปี จะให้ฉันรู้ไปไหนไปหาเธอ แล้วเธอจะรักฉันได้หรือเปล่า
สวัสดีครับ กัปตันครับ
กัปตัน
大家好，我是 Ford。
ฟอร์ด
大家好มาร์คภาคินนะครับ
大家好，我是เจมีไนน์
大家好，我係โฟร์ทครับ
โฟร์ทมาเร็ว
大家好，我叫สตางค์ครับ
สตางค์
大家好，我叫วินนี่ครับ
วินนี่接下来呢？
大家好，我叫พร้อมครับ
พร้อม
大家好，我是อันครับ
คนที่ตลกที่สุดในแก๊งนะครับเป็นใครหนึ่งสองสาม เอ้ย เอ๊ะ感觉是一致是 Mark friendly ที่สุดในแก๊งนะครับ เป็นใคร หนึ่งสองสาม ทำไมถึงเลือกพร้อมนะครับผม
Friendly มากๆเวลาเจอใครที่ไม่รู้จักหรือว่าเจอพี่ๆรู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะเดินเข้ามาทักเดินเข้ามาเล่นก่อนเสมออะไรเงี้ยครับเป็นคนแบบ energy เยอะครับ
嗯，哎，要一下他的小手，哎，真的有看懂哎，กัปตัน真的有看懂哦。好，来，我们来看一下维尼会怎么做。
Will you marry me?
OK，好，做的非常的细。
อันพร้อมโอ้
哦，
Will you marry me?
来，我们看一下俺跟 Gemini 会怎么呈现呢？来，哎，哇，猜得出来吗？猜得出来吗？พอมีคำตอบไหมครับ
ขอแต่งงานครับ
เขาแต่งงาน他说求婚，恭喜答对。他们现在交换。
อุ้ยร้องไห้ร้องไห้เลย
哇！
สตาร์
โอ้ my god
Will you marry me?
เธอสักคนโลกเธอไปก็หมุนตาม ทุกอย่างฉันรู้งดงามฉันว่าต้องเป็น
ขอให้ติดตามพวกผมแล้ว เพื่อนผมไปด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคนน่ารักมากจริงๆครับ
รู้สึกดีใจมากๆเลย แล้วก็แอบรู้สึกใจเสียเหมือนกัน เพราะว่านี่ก็เป็นแฟนมีตครั้งสุดท้าย ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รักเรามาจนถึงวันนี้นะครับ
ต้องขอบคุณทุกคนนะครับแฟนๆทุกคนที่มาอยู่ร่วมกันแบบเหมือนเติบโตไปกับเราเรื่อยๆตั้งแต่เริ่มติดตามเราตั้งแต่แรกที่ซีรีส์ on จนล่วงเลยมาถึง1 ปีแล้ว ที่เรามีแฟนมีตมาแบบได้หลายประเทศมากผมรู้สึกว่าผมต้องขอบคุณมากๆเลยครับจริงๆ
ถ้าไม่มีพวกคุณตรงนี้รวมถึงที่บ้านด้วยนะครับ ก็ไม่มีพวกเราอย่างแน่นอน ต่อจากนี้พวกเราก็คงแยกย้ายกันไปเติบโต
ในทางของตัวเองครับ ก็ อยากให้ทุกคน support กันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พวกเรา 9 คนเลย ผมขอแค่นี้ครับผมครับ
ไม่คิดเหมือนกันครับผมว่าซีรีส์เรื่องนี้จะพาเรามาถึงตรงนี้ได้นะครับ อยากฝากติดตามผลงานของพวกเราทั้ง 9 คนด้วยนะครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็คงอาจจะได้กลับมาเจอกันอีกนะครับผมขอบคุณมากครับ
ที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือขอบคุณมัมมี่ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะที่อยู่ในฮอลล์เนี่ยนะครับผมก็คือถ้าไม่มีพวกคุณแล้วก็ ฝากถึงคนจากทางบ้านด้วยถ้าไม่มีพวกคุณทุกคนก็คือพวกผมก็จะไม่ได้มายืนจุดนี้แน่นอนก็ ฝากติดตามพวกเราต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ขอบคุณที่ทำให้มาเจอ พี่ๆทุกคนนะ ใช่ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ทำให้มาเจอแฟนคลับเหมือนกันอะไรเงี้ย มันก็เป็นความฝันของผมเหมือนกันนะผมก็ฝันว่าอยากยืนตรงนี้อะไรเงี้ยขอให้ ความฝันของแต่ละคนอะไรเงี้ยเป็นจริงอะไรเงี้ยถ้าฝันอะไรก็ขอให้ จริงครับ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ตั้งใจกับเรื่องเรื่องนี้ครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานที่เชื่อใจในตัวเราด้วยเหมือนกันครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ support เราแล้วก็รักเราไม่มีทุกคนก็ ไม่มีพวกเราเหมือนกันครับ ครับ
แค่มีเธออยู่กับฉัน ให้เธอนั้นได้รู้ ไม่ว่าจะเหนื่อยแม้จะไกลเท่าไร ว่าเธอคือคนสำคัญ และตัวฉัน ไม่ได้แค่ว่าเป็นแค่ก้อนหิน บอกให้ทุกคนได้ยิน ว่าฉันนี่รักเธอจริง กับฉันนั่นคือก้อนหินอยู่บนดวงดาว แค่ให้เธออยู่กับฉัน ให้เธอนั้นได้รู้ ไม่ว่าจะเหนื่อย แม้จะไกลเท่าไร ว่าเธอคือคนสำคัญ และตัวฉัน ไม่ได้แค่ว่าเป็นแค่ก้อนหิน บอกให้ทุกคนได้ยินว่าฉันนี่รักเธอจริง แต่ฉันนั้นคือก้อนหินอยู่บนดวงดาว แต่ฉันนั้นคือก้อนหินอยู่บนดวงดาว
My School President ขอบคุณครับ